เมื่อสิ้นปีนะคะหรือปีที่แล้วก็มีพี่น้องหลายคนได้มีโอกาสขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็มีเสียงบอกว่าอยากจะขอบคุณพระเจ้าด้วยแต่ปีที่แล้วหมดแล้ว งั้นขอบคุณพระเจ้าปีใหม่เลยกันละกันนะคะก็ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบากเราเห็นว่าตลอดปีที่ผ่านมาพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่จัดเตรียมพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ห่วงใยพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ฟื้นใจและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก ไม่ว่าอะไรก็ตามพระคัมภีร์หนุนใจว่าให้ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี วันนี้จะเป็นภาคต่อค่ะที่เราจะมีโอกาสขอบคุณพระเจ้าด้วยกันวันนี้ถ้าพระเจ้าทรงเร้าใจพี่น้องท่านใดที่อยากลุกขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าด้านหลังคะขอเตรียมกระดิ่งกรุ้งกริ้งเหมือนครั้งที่แล้วนะคะเราจะมีเวลาเหมือนเดิมประมาณสองนาทีที่ให้พี่น้องได้มีโอกาสขอบคุณพระเจ้าด้วยกันและถ้าพี่น้องท่านใดอยากขอบคุณพระเจ้าเราเชื่อว่าคำขอบคุณของเราสรรเสริญพระเจ้าคำขอบคุณของเราหนุนใจเราหนุนใจพี่น้องของเราเรื่องพระเจ้านะคะ พี่น้องทราบไหมคะว่าคำขอบคุณพระเจ้าของพี่น้องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบางท่านที่ไม่ได้มาแล้วเขาฟังย้อนหลัง
ใช่ฟังแล้วติดใจก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์ฉันพูดจาไม่ไม่ค่อยชัดนะคะฟัง
น้ำตาไหลซาบซึ้งพระคุณพระเจ้าค่ะเชิญค่ะ
พ่อฟังมันไม่ดีพูดไม่ชัดอยากจะมาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้ามากๆที่ปีที่แล้วอ่ะ ก็ย้อนไปเนาะปีที่แล้วอยู่ๆก็ไปหกล้ม หกล้มหัวแตกหัวแตกแล้วก็ เขาก็เรียกลูกสาวมาก็พาไปพาไปโรงพยาบาลก็ไป หมอบอกว่าโอ้ยหัวแตกอย่างนี้ต้องเย็บเย็บไปกี่เข็มไม่รู้แปดเข็มแล้วแหละแล้วก็พักนี่ก่อนแล้วกันลูกสาวบอกเออพักได้พักได้ตรวจลงไปเป็นโควิด เลยต้องพักสิบกว่าวันเลย ไปถึงโรงพยาบาลนะก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆนางพยาบาลทุกท่านจะมาถาม อีอายุเท่าไหร่ อี ชื่ออะไรเอ้าทำไมทุกคนเข้ามาก็มาถามฉันชื่ออะไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ ไม่ใช่อะไร อายุป่านนี้แล้วล้มลงไปอ่ะ ยังไม่หัวแตกและยังไม่เป็นอะไรยังมาพูดคุยได้เดินได้ ฉันบอกว่าใช่สิฉันมีพระเจ้าไง ฉันมีพระเจ้าพระเจ้าช่วยฉัน
อ่า
นะพระเจ้าช่วยช่วยประคองฉันอ่ะฉันหัวแตกแล้วฉันยังยืนขึ้นมาได้มาคุยได้มาโรงพยาบาลได้ พระเจ้าฉันถวายเกียรติพระเจ้าว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ช่วยฉันฉันพักอยู่นั่นสิบกว่าวัน นึกว่ากลับบ้านหายดีแล้ว แต่ว่าใจมันฝ่อเพราะว่ามันล้มลงไปแล้วและใจมันก็ฝ่อฝ่ออยู่บ้านคนเดียวเนาะเพราะว่าลูกไปทำงาน เสร็จแล้ว เข้าห้องน้ำขยันล้มมากเลยเข้าห้องน้ำไปเกาะไอ้เสา ลื่นตกลงมาโอ้ย กระแทกลงไปวันนั้นพอดีมีงานนะที่โบสถ์อ่ะอาจารย์เอ่ยสตรีอ่ะมีงานกันอาจารย์พูนสุขบอกหรือต้องมานะอิมแจ้ก็บอกว่าต้องไปนะไปไป ไปไปร่วมกัน ที่ไหนได้คืนนั้นแต่หกล้ม แทกถูกแทกถูกก็ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เลื่อนไหลไม่อะไรสุดท้ายแล้วก็ไม่ดีเลยก็ขอบคุณพระเจ้าที่อยู่ได้นี่เพราะพระเจ้ารักเลยพระเจ้าห่วงใยเลยช่วยเรื่อยล้มบ่อยช่วย ช่วยเรื่อยๆเลยพระเจ้าพระเจ้าน่ารักมาก ทุกคนนะอย่าดูว่าไม่มีอะไรนะเราไม่เห็นพระเจ้าแต่พระเจ้าล่ะเราอะสัมผัสได้ฉันสัมผัสพระเจ้าได้เลยพระเจ้านี่นะ ฉันทำอะไรพระเจ้าก็จะจะมาทันทีเลยเขาถึงบอกว่ามีเพลงเพลงหนึ่งเราร้องไม่เป็น
จะร้องร้องมาค่ะอี
ที่ว่า
จะร้องค่ะ
ที่ว่ามาอะไรนะ
ไมโครโฟนอะไรฮะ
มามามาทันแต่ไม่สายอ่ะ
อ๋อไม่ช้าและไม่สาย
อ่า ฉันยังบอกว่า
ทรงทันเวลาเสมอพระเจ้าดีต่อฉัน
ใช่ ใช่พระเจ้าดีต่อฉันจริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้คิดไม่ได้อะไรมันก็พระเจ้าก็มาสัมผัสได้ก็ขอบคุณพระเจ้า
ค่ะ ไอติมมาแล้วค่ะกริ๊งกริ๊ง
ไม่
ขอบคุณพระเจ้านะคะจริงๆท่วมท้นเนาะอยากขอบคุณพระเจ้าอีกเดี๋ยวมีต่อตอนหน้านะคะอี
ขอบคุณแม่ จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากจ้า
นะคะหลังๆยกมือแล้วค่ะเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันค่ะ
จ้า ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระบิดาขอบคุณพระ
ขอบคุณพระเจ้าท่านต่อไปเชิญเลยค่ะนะคะ
อีเขาล้ม ฉันไม่แพ้เลยฉันก็ล้ม อ่า
<laughs>
ฉันก็ขอบคุณพระเจ้าฉันล้มแบบฉันไม่เป็นอะไรเลย บารมีพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ปกป้องคุ้มครองฉันล้มลงไปคุกเข่าลงไปแล้วก็ล้มอย่างท่าสวย อ่า ไอ้มอเตอร์ไซค์คิววิ่งมาอุ้ม เจ๊เป็นอะไรไหมโอ้ฉันไม่เป็นไรฉันขึ้นได้สบาย ก็ไม่เจ็บไม่เป็นอะไรก็ขอบคุณพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็ขอบคุณพระองค์ ทรงมีเมตตาปกป้องคุ้มครองครอบครัวเรา ตลอดปี โชคดีพระองค์อวยพรให้ตลอดหลานจบมาก็ไม่ต้องรองานเลยมีงานทำแล้วลูกชายสองคนงานการก็ก้าวหน้าพระองค์เมตตาตลอดปี ขอบพระคุณพระองค์พระองค์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องเชื่อนะคะ ขอบพระคุณพระองค์ค่ะ
นะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณอี อีขวัญตาบอกไม่ต้องกริ้งนะคะเวลาเราฟังคำขอบคุณพระเจ้านะคะเราเห็นว่าโอ้มีพี่น้องคริสเตียนจากโบสถ์อื่นบอกว่าเอ๊ะสมาชิกแสงสว่างทำไมอารมณ์ดีตลกจังเลยเรารู้ไหมคะว่าเชื้ออารมณ์ดีของเราเนี่ยรุ่นใหม่ๆมาจากไหนนะก็มาจากผู้อาวุโสของเรานะคะพี่สมชายเชิญค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับเออจะเล่าย้อนไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเอ่อธันวาคมเป็นวันคริสต์มาสอ่ะ ก็ ข้าพเจ้าก็ภรรยาก็ได้ไปรับจารย์พูนสุขและจารย์พรสวรรค์ที่มาจากสะพานเหลืองไปงานเอ่อคริสต์มาสให้ให้ด้วยรักที่บางบัวทอง ซึ่งอาจารย์ก็ได้รับเชิญเป็นเป็นผู้เปิดงานและต้อนรับเอ่อประกาศเอ่อนำรับเชื่อ ซึ่งก็ในงานก็มีคนรับเชื่อเยอะอยู่เหมือนกัน เวลาก็ได้ผ่านไปจนถึง เวลาพอสมควรก็สี่ทุ่มกว่าแล้ว อาจารย์ก็ได้ขอตัวลากลับบ้าน ข้าพเจ้าก็ได้ไปส่งอาจารย์ที่ที่บ้าน ซึ่งการเดินทางไปนั้นก็ต้อง จากตะวันตกไปตะวันออกเพราะท่านอยู่ที่เอ่อบางนา งานก็จัดอยู่ที่บางบัวทอง ข้าพเจ้าก็ได้ขับรถไปทางทางด่วนบางนา ซึ่งตอนที่ขับไปนั้นก็ เป็นเวลาดึก และก็ไม่ข้าพเจ้าก็ไม่ค่อยชำนาญทางข้าพเจ้าก็ขับไปด้วยความระมัดระวัง จนไปถึงกลางทางก็ ข้างหน้าก็มีไฟ สัญญาณอันตรายว่าเออมีอุบัติเหตุข้างหน้าข้าพเจ้าก็ ระวังแล้วก็ขับไปด้วยความระมัดระวัง ซึ่งเมื่อไปถึง ข้างที่ที่มีไฟนั้นก็มีกลวยวางอยู่ข้างๆกำลังจะผ่านไปก็มีเสียงตูมขึ้นมาข้าพเจ้าก็ตกใจว่าเอ๊ะ เราขับไปชนอะไรหรือเปล่า เออหรือว่ายางระเบิด เมื่อหันกลับไปก็ มีรถชนตูด อย่างแรงเลย ซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ร้องเรียกพระเจ้ากันเสียงหลงเลยก็ ตกใจกันไปทั่วไปหมดแต่รถก็ ก็ยังอยู่ในเลนที่ที่ ที่ปกติเพราะเขาเจ้าก็ระวังอยู่แล้ว และเมื่อ เหตุการณ์ผ่านไปก็ รถก็ได้นำไปที่ที่สถานีตำรวจก็ได้ฝากไว้ ซึ่งในเวลานั้นก็เราก็มีแผนการที่ว่าจะไปเที่ยว ปีใหม่ อย่างที่ต่างๆซึ่งก็เหตุการณ์ที่รถโดนชนครั้งนั้นก็ไม่ได้ทำให้เราต้อง ต้องเอ่อไม่ได้เดินทางอะไรเลยก็ได้ไปเดินทางเป็นปกติ ได้กลับมาด้วย ด้วยสันติสุขด้วยความชื่นชมยินดีที่พระเจ้า ประทานให้เราได้ไปชมฝีพระหัตถ์ของพระองค์ในการทรงสร้างธรรมชาติต่างๆเหล่านั้น และเมื่อเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา เอ่อเราก็ได้เรียกคู่กรณีไป เจรจาตกลงก็ได้เจรจาตกลงกันด้วย ด้วยความเอ่อเข้าใจกันและก็ อภัยกัน และคู่กรณีก็เอ่อขอบคุณเราที่ว่าเราก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาความอะไรมากมาย ซึ่งเวลานั้นก็อาจารย์ก็ได้ประกาศ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นคงไม่ได้เรื่องบังเอิญ อาจเป็นเรื่องที่พระเจ้าทรงเรียกให้ให้เขาได้สำนึกว่า วันที่เขาขับนั้นเขาก็รู้สึกจะเมาด้วย ซึ่งเอ่ออาทิตย์ถัดมาเขาก็ได้ไปที่โบสถ์ที่ใกล้บ้านเขา และเขาก็ ก็ เอ่อพูดขึ้นมาว่าเนี่ยพระเจ้าคงสอนเขา เรื่องเรื่องที่กินเหล้าแล้วก็ขับรถเขาก็จะระมัดระวังมากขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเวลานี้ก็ผ่านไปด้วยดีข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ที่ทรงปกป้องคุ้มครอง ข้าพเจ้าทั้งทั้งสี่คนที่ได้ ผ่านพ้นไปด้วยดีซึ่งแต่ละคนก็บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเอ่อคอเคล็ดบ้าง ตัวเขียวบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรมากก็ต้องขอขอบคุณพระเจ้าไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสรรเสริญพระเจ้านะคะ อีกสักสองถึงสามท่านดีไหมคะ เชิญค่ะนะคะ
คนนี้ต้องแนะนำก่อนเพราะว่าวัยรุ่นรุ่นใหม่จะไม่รู้จัก อาจารย์รัตนานะคะข้าพเจ้าเรียกว่าสิงแสรัตนาเพราะว่าท่านเป็นทั้งผู้รับใช้แล้วก็เป็นครูระวีนะคะในสมัยที่ข้าพเจ้าเป็นเด็กๆแสงสว่างเนี่ยแหละค่ะและท่านไม่ใช่ใครที่ไหนท่านเป็นพี่สาวนะคะของคุณอนันต์คุณมิ้งนะคะนะซึ่งท่านก็ไป
อ่า คุณ
แหละแต่งงานอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็กลับมาเยี่ยมแสงสว่างนะคะได้ยินดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ก็ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ <laughs> ก็ขอบก็สั้นๆนะคะคงจะห้านาทีใช่ไหมคะ
สองนาทีค่ะ
ก็ อ๋อสองนาที
ค่ะค่ะสองนาทีค่ะห้านาทีตกใจสองนาทีค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สามปีนะคะ ตั้งแต่ครั้งสามปีที่แล้ว
ใกล้ๆนิดนึงค่ะ
ค่ะสามปีที่แล้วได้มาก็ปรากฏว่า ได้หนีโควิดไป กลับไปสหรัฐนะคะช่วงนั้นพอกลับไปสหรัฐปุ๊บเนี่ยโควิดระบาดมากทั่วโลกเพราะนั้นเลยมีความรู้สึกว่า เอ่อกลัวมากนะคะกลัวมากเพราะว่าที่สหรัฐเองมีคน ที่ที่โบสถ์นะคะจะมีคนตายไปเยอะ ทีเดียวเลยเพราะฉะนั้น ก็สามี นะคะ กับตัวเองเนี่ยก็รู้สึกกลัวกลัวมากแต่อธิษฐานต่อพระเจ้าตลอด แต่ปรากฏว่าหลังขอบคุณพระเจ้าหลังจากสามปี นะคะกลับมาที่นี่ มาจ้าเอโควิดค่ะ มาถึงอาทิตย์แรก ก็เจอโควิดทันที พอเจอโควิดก็ไม่รู้นะฮะก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ไปตรวจที่ลาดกระบัง ปรากฏเขาบอกว่า คุณจะต้องจ่ายสามร้อยเอ่อหกร้อยถ้าคุณไม่จ่ายหกร้อยเราจะไม่ตรวจ ฮะ เพราะนั้นต้องจ่ายเงินก่อน <laughs> บอกเอ้าของฉันมีสามสิบนี่ใช่ไหมฮะบัตรทอง เราไม่รับฮะ เพราะว่า สามีคุณก็จะต้องจ่ายหกร้อยเหมือนกันก็บอกเอ๊ะสามีตรวจแล้วไม่ได้เป็นอะไรตรวจมาจากสหรัฐนะฮะเราตรวจมา บอกว่าเขาบอกว่าอ๋อไม่ได้ เราจะต้องจ่ายก็จ่ายไปบอกว่าตรวจออกมาสามีไม่เป็น นะฮะ บอกว่าตัวเองเนี่ยไปจ้าเอก่อน ก็เลย เขาก็ไล่ออกไปอยู่ข้างนอกเลย นะฮะ ไปนั่งตากแดดอยู่ข้างนอกห้ามเข้ามาเด็ดขาด ก็หลังจากนั้นก็ป่วยนะฮะแต่ก็อธิษฐานกับพระเจ้าเพราะว่ารู้ว่า มีสิ่งหนึ่งที่รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ เรามีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้ในร่างกายของเรา คือ สิ่งที่เซลล์ตัวหนึ่งนะฮะที่จะรักษาเราไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตาม นะฮะเป็นหวัดหรือแม้กระทั่งเป็นถึงขั้น เอ่อ เขาเรียกว่า อะไร แคนเซอร์นะฮะ
มะเร็ง
มะเร็งนะฮะ
มะเร็งค่ะ
ร่างกายของเราเนี่ยพระเจ้ามี สิ่งหนึ่งนะในร่างกายของเราเขาเรียกว่าเซลล์ตัวหนึ่ง ที่จะละ ที่จะรักษาเราทุกโรค เพียงแต่ว่าเราจะรู้ ในการรักษา อันนั้นอย่างไร โดยการคือเราจะต้องทำตาม นะฮะก็คือ การอธิษฐาน ฉันไม่เคย ไม่เคยกินยานะฮะ ตั้งแต่เกิดมาไม่กินยาแม้แต่ไทนอนอ พระเจ้ารักษา ไม่เคยเป็นอะไร นะแต่สามีกินยาแต่สามีเป็นตลอด
มาแล้วค่ะกระดิ่งมาแล้วค่ะ น่าขอบคุณพระเจ้า
นะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้า โควิด นะฮะได้หายไปโดยที่ไม่ได้กินยา
นะคะ
ฮะ
สรรเสริญพระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
สรรเสริญพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะคะอาจารย์รัตนานะคะ ขอสุดท้ายหนึ่งท่านค่ะหนึ่งท่านสุดท้ายนะคะเชิญค่ะ เอาพี่ตุ๊กตานะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าอยู่ตลอดเวลานะคะอธิษฐานส่วนตัวแต่ว่าเมื่อกี้นี้ เอ่อคุณคุณแม่ก็บอกว่าให้ให้มาขอบคุณพระเจ้าเพราะคุณตุ๊กตายังไออยู่หรือเปล่ายังไออยู่ใช่ไหม เธอออกไปขอบคุณพระเจ้า <laughs> โอเคโอเคค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือเวลามาโบสถ์ทุกครั้งเนี่ย แม่วรรณาก็จะแบบเอายาให้ตลอดเลย แล้วเอ่อไม่อยากคุยเรื่องสุขภาพเพราะว่าพระเจ้าดูแลอยู่แล้วทุกคนก็รู้ว่าพระเจ้าดูแลเราเสมอค่ะแต่ว่าอยากจะ บอกว่า ตอนแรกก็จะคิดว่าโอ้เราป่วยมากๆเลยตาก็ฝ้าฟางมองอะไรก็ไม่เห็นขับรถก็ไม่ค่อยจะได้จำเป็นจริงๆถึงจะถึงจะออกมาแล้วก็จะขับออกมาก็ต้องอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเวลาว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนะคะพระเจ้าคอยปกป้องคุ้มครองแบบไม่ให้เราแบบเจออันตรายอะไร แต่ว่า เราก็แปลกใจว่าเออถ้าเราป่วยหนักขนาดนี้เนี่ย เราจะรับใช้ในส่วนไหนได้ ร้องเพลงก็ไม่ได้ไอตลอดเลย ขอบคุณพระเจ้าค่ะตอนนี้ยืนพูดไม่ไอเลย ค่ะ แต่ว่าพระเจ้าก็ แสดงให้เห็นว่า ออกไปออกไปเถอะอย่าอยู่นิ่งๆอยู่บ้านเฉยๆก็มี ลูกสะใภ้เมสเสจมาบอกว่ามาอยู่อ่าเธอเป็นคนจีนค่ะเขาเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่าแม่ไป ดูเมสเสยาเถอะ เราก็อ๋อเหรอเหรอเหรอเราก็เลย message ไปหาพี่น้องโบสถ์ต่างๆที่เรารู้จักที่เราหนุนใจกันใน message อยู่ทุกๆวันนี้ใน Facebook อะนะคะ message บอกคนไหนคนนั้นก็จะตอบว่า หนูเป็นคณะนักร้อง
เมสยา
ค่ะ message หาแม้กระทั่ง message หาพี่น้องโบสถ์เรา พี่ตุ๊กตาหนูเป็นคณะนักร้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราชวนเพื่อนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนไปด้วย และเราก็เข้าใจเลยว่าเออทำไมนะถึงมีเหตุการณ์อย่างนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าว่าอะไรว่าเราจะมีสัตว์มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าแต่มีค่ะเพราะว่าเพื่อนได้ไปเจอกับพี่น้องต่างๆแล้วท่าทีของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทใหญ่ในประเทศไทย แต่เขาอ่อนโยนเขาทักทายเพื่อนเรา แล้วก็เพื่อนเราก็จะบอกว่าทำไมทำไม เขาช่างอ่อนโยนจังเลยแบบอ่อนโยนมากๆแบบ นี่แหละ พี่น้องคริสเตียนจะเป็นอย่างนี้เขารักพระเจ้ามากเขาจึงถ่อมสุภาพแล้วก็อ่อนโยน ก็แล้วเราก็มานั่งคิดว่าเออเนาะ คริสเตียนเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีกลิ่นหอมของพระคริสต์ ก็ถึงแม้ว่าเราจะป่วยแต่เราก็ส่งผ่านได้
คุณสามีสองกระดิ่งแล้วค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องโพสต์อัพหน้าไปนะคะ นะคะ
ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราเราสรรเสริญพระเจ้านะคะ ในสิ่งที่พระเจ้าทรงทำกับเรา เราเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านก็อยากจะขอบคุณพระเจ้า แต่เนื่องเวลาจำกัด แล้วก็เวลาในการนมัสการอาจจะเหลือน้อย ฉะนั้นเมื่อพี่น้องได้ทานข้าวด้วยกัน พี่น้องขอบคุณพระเจ้าหนุนใจซึ่งกันและกัน หรือว่าพี่น้องเข้ากลุ่มนมัสการ กลุ่มย่อย กลุ่มสามัคคีธรรมในช่วงอาทิตย์ต่างๆ พี่น้องก็แบ่งปันขอบคุณพระเจ้านะคะ
เพราะทรงกระทำสิ่งเล็กน้อยให้ยิ่งใหญ่ พระหัตถ์พระองค์เปิดหนทาง จากวันไหนไม่เคยหมดหวังฉันยังมีรักพระองค์เสมอ อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝน โปรยปราย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าทรงกระทำเรื่องราวยิ่งใหญ่ เมื่อทรงเคลื่อนไหว พระพรหลั่งไหลเหมือนหยาดฝน โปรยปราย อยากขอบพระคุณพระองค์ เพราะว่าพระสัญญามันคงไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าวันนี้ ไม่ว่าวันไหนขอขอบพระคุณ